ฝรั่งน้อยสิไปเก็บผักหวานพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดผักหวานนี่พอแห้ง <laughs> ไป เดิน โอ้ย เพื่อสิฮอดกกผักหวาน โน่นพี่กุมภาไปโน่นแล้ว เอา โอ้ย เจ้าทรายสะอาดค่ะ <laughs> ย่างไปเก็บทำความสะอาดไป โอ้ย เรามักสะอาดพี่น้องเอ้ย คุณนะ เอาเก็บ ถึงแล้วต้นผักหวาน
ไกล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 แซงไกลไกล
พอดีเลย นี่นี่ ยอดผักหวานงามๆ พี่น้อง นี่ นี่ นี่
นี่ มีครบหมดแล้ววันนี้
งามงาม นี่
ได้บัดนี้ มาทางนี้
ยอดงามๆ เลย ยอดงามๆ เลย
มันจะขึ้นด้วยนะ
กุ้งจะบอก no no no
โนโน น้องก็อยากขึ้นเลยลูก ลงมาลูก นี่งามๆ พี่น้อง
ขย่านะ
ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ถึงแล้วป่าผักหวานเด็กชายทะเล
กัดเด้อ
อ่ะ เอาลงมาเลย เออ เออ นี่แหละ นี่แหละคือต้นผักหวาน เออ มาทางนี้ก็ได้ โอ้ย ยอดงามๆ เลยนะคะ นี่วิธี อันนี้เห็นบอกเครือ เครือ เครือ มัดไว้แล้วก็เก็บสบายๆ เลย เก็บผักหวานค่ะเด็กๆ เด็ดนี่เลยลูกนี่ เด็ดแบบนี้เลยนี่ไง นี่ เด็ดแบบนี้เลยลูก เด็ดตรงควั่นมันเลย ก็จะได้อะลูก นี่ ยายจะสอนนี่ไง เด็ดเลย นี่ไงลูก เด็ดเอาแบบนี้เลยครับ อ่ะ ไปใส่ตะกร้าเลยครับ
ผมจะทำให้มันใหญ่
ๆ นี่ไง เด็ดเอาเลยลูก นี่ อ่ะ นี่ เก็บเอาเลยตรงนี้ เด็ดเอาเลยลูก นั่นแหละ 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 ถ้ามันสั้นมากก็ไม่ต้องเอาลูกนี่ แบบนี้นี่ไง นี่ นี่แบบนี้เลยนี่ พอดีเลยแบบนี้เนี่ย อร่อยมาก หวาน อ่ะ ไปใส่ตะกร้า เอา <laughs> มดกัดพุง อ่ะ ลูก เอาตะกร้ามาใส่ครับ
ทะเล
ทะเล
ทะเล ทะเล
นี่ ยอดอ่อนๆ พี่น้อง
ทะเล
อ่ะลูกอ่ะ ยอดอ่อนๆ เลย ไปแกงใส่ไข่มดแดง ไม่เป็นไรลูก น้องยังสนุกอยู่ตรงนั้น ให้น้องสนุกเลย
นี่ก็ได้นี่
นี่ไงยอดอ่อนๆนี่โอ้ เอาใส่ตะกร้ากุมเลยลูกใส่ตะกร้าเลย
มันจะรอให้มันเยอะๆโชว์น้อง
โอเค จะโชว์น้องเหรอ
ใช่
น้องก็สนุกผู้ร้องเพลงผุ่นลาว อ๋อ
เราทรงสิบ่เคยใส่เกือบบูทตาม
เรายังบ่เคยใส่ ย่างจังกึจังกึ
สอยสอยสอย เพลงหยัง
แมงมุมลายโตนั่น
เพลงหยังสอยสอยสอยเนาะ
ห่านคอยเห็นมันอยู่บนหลังค่ะ มันไตอยู่เทิงฝ่า หันหลังมาเฮ็ดตาลุกว้าว ว้าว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 
ว้าวลูกว้าวลูกว้าว
เยอะยังคะ
ลูกสาว
ก็จะเอา
เยอะแล้ว
เยอะเยอะเท่าวันก่อนที่ไปหาที่ขี่รถกระบะไปหา
โอเค อุ้ยฝรั่งเก็บผักหวานพี่น้องบื้อ
It's too many.
เออ many many อู้เยอะแยะเลย
นี่โอ้ยยาย
ทะเล